เรามาเริ่มเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันเลยดีกว่านะคะ กับข่าวใหญ่ในแวดวงพลังงานที่ต้องบอกว่าร้อนแรงจริง ๆ ร้อนกว่าแกนกลางของดวงอาทิตย์ถึง สิบ เท่าตัว
ครับ
ซึ่งนี่ไม่ใช่การเปรียบเปรยนะคะ แต่เป็นตัวเลขจริง ๆ ที่สตาร์ทอัพสาย Deep Tech อย่าง Helion Energy เพิ่งประกาศความสำเร็จออกมา
ใช่ครับ เรื่องนี้นี่น่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติใหม่ แต่เป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญเลย ที่บอกเราว่าการเดินทางสู่ยุคพลังงานฟิวชั่นเชิงพาณิชย์เนี่ย มันขยับเข้ามาใกล้ความจริงขึ้นอีกก้าวใหญ่ ๆ เลยครับ
ความสำเร็จครั้งนี้มาจากไหนคะ
มาจากเตาปฏิกรณ์ต้นแบบรุ่นที่ เจ็ด ของ Helion ที่ชื่อว่า Polaris ครับ ซึ่งเอ่อเพิ่งจะเริ่มเดินเครื่องทดสอบไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง
อ๋อ เพิ่งไม่นานนี้เอง
ครับ และการที่พวกเขาสามารถทำอุณหภูมิระดับนี้ได้เร็วกว่าที่คาดการไว้เนี่ย มันสะท้อนเลยว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเขานี่น่าจับตามาก
ในข้อมูลที่เราได้มามีการเปรียบเทียบกับเครื่องรุ่นก่อนหน้าที่ชื่อ Trenta ด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ
ซึ่งดูเหมือนว่า Polaris นี่จะทิ้งห่างไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลย การก้าวกระโดดขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะในทางเทคนิค
มันบอกเราว่าสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงจากรุ่น Trenta มาสู่ Polaris เนี่ย มันมาถูกทางแล้วครับ
อืม
คือในโลกของวิศวกรรมฟิวชั่น การเพิ่มอุณหภูมิแม้เพียงเล็กน้อยนะ มันต้องอาศัยการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมหาศาลเลย
ค่ะ
ทั้งเรื่องการกักเก็บพลาสมา การให้ความร้อน แล้วก็ความเสถียรของระบบ การที่ Polaris ทำอุณหภูมิได้สูงขึ้นมากขนาดนี้ แสดงว่าพวกเขาปลดล็อกความท้าทายทางวิศวกรรมบางอย่างได้สำเร็จ ซึ่งนี่คือสิ่งที่นักลงทุนแล้วก็คู่แข่งในอุตสาหกรรมกำลังจับตามองกันตาไม่กระพริบเลยครับ
พอพูดถึงอุณหภูมิดิฉันว่านี่เป็นคำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะยังสงสัยกันอยู่นะคะว่าทำไมต้องร้อนขนาดนั้น
ครับ
ร้อยห้าสิบ ล้านองศาเซลเซียส หรือเป้าหมายสูงสุดที่ สองร้อย ล้านองศาที่เดวิดเคิร์ตลีย์ ซี อี โอ ของ Helion พูดถึงเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้คะ มันคือจุดที่เรียกว่า sweet spot ใช่ไหม
ถูกต้องครับคำว่า sweet spot ในบริบทนี้ มันมีความหมายทางฟิสิกส์ที่ลึกซึ้งมาก
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่การทำให้ร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แต่มันคือการหาจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเชื้อเพลิงที่ฮีเลียมใช้ ซึ่งก็คือดิวเทเรียมและฮีเลียม สาม
อือหือ
ปฏิกิริยาฟิวชันของเชื้อเพลิงคู่นี้ จะมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาสูงที่สุด และปลดปล่อยพลังงานออกมาได้มากที่สุด ในช่วงอุณหภูมิประมาณ สองร้อย ล้านองศาเซลเซียสนี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านี้ ปฏิกิริยาก็อาจจะเกิดช้าไป ไม่คุ้มกับพลังงานที่ใส่เข้าไป
ใช่ครับ
แต่ถ้าสูงเกินไป มันอาจจะไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้ว หรืออาจจะควบคุมยากขึ้นด้วยซ้ำ
แม่นยำเลยครับ มันคือจุดที่เรียกว่า energy gain หรืออัตราขยายของพลังงานจะพุ่งขึ้นสูงสุด
อืม
ถ้าเราดูจากกราฟปฏิกิริยาฟิวชันจะเห็นเลยว่าช่วงอุณหภูมิเนี้ยคือยอดเขาที่ทุกเจ้าพยายามปีนไปให้ถึง การที่ Helion ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านองศา ก็เหมือนกับการตั้งแคมป์สำเร็จที่ base camp สุดท้ายก่อนจะถึงยอดเขานั่นเอง มันพิสูจน์แล้วว่าเทคโนโลยีของพวกเขามีศักยภาพพอที่จะไปถึงจุดหมายได้
แต่สิ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมจริง ๆ ที่ทำให้ Helion แตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เป้าหมายที่อุณหภูมิ สองร้อย ล้านองศา แต่คือวิธีการที่พวกเขาจะดึงพลังงานออกมาใช้ ในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย เขาใช้คำว่าบีบแล้วปั่น
ใช่ครับ
ซึ่งมันฉีกแนวคิดโรงไฟฟ้าแบบเดิม ๆ ไปเลย เพราะมันไม่ต้องพึ่งพาระบบกังหันไอน้ำ
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ และเป็นจุดที่ทำให้เทคโนโลยีของ Helion มันสง่างามมากในเชิงวิศวกรรม
ค่ะ
ปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหิน ก๊าซ หรือแม้แต่นิวเคลียร์ฟิชชันที่เราคุ้นเคยกันดี ทุกอย่างล้วนจบลงที่กระบวนการเดียวกันคือการต้มน้ำ
ใช่ค่ะ ต้มน้ำ
เพื่อสร้างไอน้ำไปหมุนกังหัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีมาเกินร้อยปีแล้ว ก็มีข้อจำกัดทางประสิทธิภาพตามหลักเทอร์โมไดนามิก คือมันมีการสูญเสียพลังงานในรูปความร้อนไปค่อนข้างเยอะ
แต่ Helion เลือกจะไม่เดินเส้นทางนั้นเลย เขาตัดขั้นตอนการต้มน้ำทิ้งไปทั้งหมด กระบวนการบีบแล้วปั่นของเขานี่ มันทำงานยังไงคะ ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ
ค่ะ
ฮีเลียมจะยิงก้อนพลาสมาสองก้อนจากปลายทั้งสองข้างของเครื่องปฏิกรณ์ทรงกระบอก ให้วิ่งเข้าหากันด้วยความเร็วสูงมาก
วิ่งเข้าหากัน
ใช่ครับ พอพลาสมาสองก้อนนี้มาเจอกันตรงกลาง ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Field Reversed Configuration หรือ เอฟ อาร์ ซี จากนั้นระบบจะใช้สนามแม่เหล็กกำลังสูงมหาศาลจากภายนอก เข้าไปบีบอัดหรือ squeeze ก้อนพลาสมานี้อย่างรวดเร็วและรุนแรง
อืม
การบีบอัดนี้เองที่ทำให้อุณหภูมิและความหนาแน่นของพลาสมาพุ่งสูงขึ้นจนถึงจุดที่อะตอมของดิวทีเรียมและฮีเลียม สาม หลอมรวมกันเกิดเป็นฟิวชัน
แล้วจังหวะที่ปั่นไฟฟ้าออกมาล่ะคะ มันเกิดขึ้นตอนไหน
มันเกิดขึ้นทันทีหลังจากนั้นเลยครับ เมื่อเกิดฟิวชันขึ้น พลังงานมหาศาลจะถูกปลดปล่อยออกมาในเสี้ยววินาที
ค่ะ
พลังงานนี้จะผลักให้พลาสมาขยายตัวต้านกับสนามแม่เหล็กที่บีบอัดมันอยู่ การขยายตัวอย่างรวดเร็วของสนามแม่เหล็กนี้เองครับ ที่เป็นเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในขดลวดที่พันอยู่รอบๆ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่า direct energy conversion หรือการแปลงพลังงานเป็นไฟฟ้าโดยตรง มันเหมือนกับว่าปฏิกิริยาฟิวชันทำหน้าที่เป็นลูกสูบที่มองไม่เห็น ไปผลักสนามแม่เหล็กเพื่อสร้างไฟฟ้าขึ้นมาในขั้นตอนเดียว
โห ฟังดูแล้วมันอัจฉริยะมากเลยนะคะ เหมือนตัดคนกลางออกไปหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องผ่านตัวกลางที่เป็นน้ำหรือไอน้ำ ซึ่งหมายความว่าประสิทธิภาพทางทฤษฎีมันน่าจะสูงกว่าระบบเดิมๆมาก แล้วขนาดของโรงไฟฟ้าก็น่าจะเล็กลงได้ด้วย
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ นี่คือความได้เปรียบที่ชัดเจนมากๆ
ค่ะ
และยังไม่นับข้อดีพื้นฐานของพลังงานฟิวชันเอง ที่ใช้เชื้อเพลิงจากน้ำทะเล ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แถมผลผลิตก็คือฮีเลียมที่ไม่เป็นพิษ และที่สำคัญคือมันไม่สร้างกากนิวเคลียร์รังสีสูงเหมือนกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบฟิชชันที่เราใช้กันอยู่
อืม
มันจึงเป็นเป้าหมายสูงสุดของพลังงานสะอาดอย่างแท้จริง
แน่นอนว่า เทคโนโลยีที่มีศักยภาพจะเปลี่ยนโลกได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นของนักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสมรภูมิธุรกิจ Deep Tech ที่ดุเดือดสุด
ครับ ในข้อมูลระบุว่า Helion ระดมทุนไปได้แล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามจุดสาม หมื่นล้านบาท
ๆ อือหือ
ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเงินเดิมพันมันสูงมาก แล้วพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในสมรภูมินี้ตามลำพังด้วย
ไม่เลยครับ การแข่งขันดุเดือดมาก ในแหล่งข้อมูลที่เรามีก็มีการพูดถึงผู้เล่นรายใหญ่อีก สองถึงสาม รายที่น่าจับตาเป็นพิเศษ หนึ่งในนั้นคือ Commonwealth Fusion Systems หรือ ซี เอฟ เอส ที่แตกตัวออกมาจาก เอ็ม ไอ ที
อ๋อ ซี เอฟ เอส
ซึ่งแนวทางของเขาน่าสนใจมาก เพราะแตกต่างจาก Helion โดยสิ้นเชิง ต่างกันยังไงคะ ที่ฉันเห็นชื่อ ซี เอฟ เอส ในข้อมูลเหมือนกัน แต่ดูเหมือนแนวทางของเขาจะเน้นไปที่การสร้างสนามแม่เหล็กให้เสถียรและต่อเนื่อง มากกว่าการบีบแล้วปั่น เป็นจังหวะจังหวะแบบ Helion ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ซี เอฟ เอส เดินตามแนวทางดั้งเดิมที่เรียกว่า Tokamak
โทคาแมก
ครับ ซึ่งเป็นเครื่องปฏิกรณ์รูปโดนัทที่พยายามสร้างสภาวะฟิวชั่นให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ จุดแข็งของ ซี เอฟ เอส คือการพัฒนาแม่เหล็กตัวนำยิ่งยวด อุณหภูมิสูง ที่ทรงพลังและมีขนาดเล็กกว่าเดิมมากทำให้พวกเขาสร้างโทคาแมกที่มีประสิทธิภาพสูงในขนาดที่เล็กลงได้
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือในข้อมูลบอกว่า ซี เอฟ เอส ไปจับมือกับ NVIDIA ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
การดึงยักษ์ใหญ่ด้านการประมวลผลเข้ามานี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันหมายความว่าสมรภูมินี้ไม่ได้สู้กันด้วยวัสดุศาสตร์กับแม่เหล็กอย่างเดียวแล้ว แต่กำลังจะกลายเป็นสงครามด้านพลังการคำนวณด้วยหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ มันบอกเราว่าปัญหาฟิวชั่นในยุคนี้กำลังถูกแก้ด้วยเครื่องมือใหม่ๆ
ค่ะ
การสร้างและควบคุมพลาสมาที่ร้อนระดับร้อยล้านองศา มันซับซ้อนเกินกว่าจะคำนวณด้วยมือ หรือทดลองแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ การใช้ เอ ไอ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ NVIDIA เข้ามาช่วยในการทำ Digital Twin
Digital Twin
ครับ หรือแบบจำลองดิจิทัลของเตาปฏิกรณ์ทำให้ ซี เอฟ เอส สามารถทดลองและปรับแก้ตัวแปรนับล้านได้ในโลกเสมือนจริง ก่อนที่จะสร้างเครื่องจริง มันช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการพัฒนาไปได้อย่างมหาศาลเลย
สุดยอดเลย
นี่คือการเปลี่ยนสมรภูมิจากแค่การแข่งสร้างฮาร์ดแวร์ที่ดีที่สุด ไปสู่การแข่งว่าใครมีซอฟต์แวร์และพลังประมวลผลที่ฉลาดที่สุดด้วย
แล้วอีกเจ้าหนึ่งล่ะคะ ที เอ อี Technologies แนวทางของเขาเป็นยังไง
ที เอ อี Technologies ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ พวกเขาใช้แนวทาง เอฟ อาร์ ซี คล้ายๆกับ Helion คือสร้างพลาสมาเป็นก้อนๆ แต่
แต่
แต่เชื้อเพลิงที่เขาตั้งเป้าจะใช้ในระยะยาวคือโปรตอนกับโบรอน สิบเอ็ด ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ยากกว่ามาก
ยากกว่าแล้วทำไมถึงเลือกใช้ล่ะคะ
ข้อดีคือมันแทบจะไม่ปลดปล่อยนิวตรอนพลังงานสูงออกมาเลยครับทำให้วัสดุของเตาปฏิกรณ์เสื่อมสภาพช้าลง และปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีก มันเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงกว่า แต่ถ้าทำสำเร็จ ผลตอบแทนก็จะสูงมากเช่นกัน
โห พอเห็นภาพรวมแบบนี้เราชัดเจนเลยว่า นี่คือการแข่งขันของปรัชญาทางวิศวกรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งแนวทางของ Helion ของ ซี เอฟ เอส แล้วก็ของ ที เอ อี แต่ละเจ้าต่างก็เดิมพันกับแนวทางที่ตัวเองเชื่อมั่น แสดงว่าการที่ Helion ออกมาประกาศความสำเร็จเรื่องอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านองศาในครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การอวดตัวเลขทางวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่เลยครับ
แต่เป็นการส่งสารสารทางธุรกิจที่ทรงพลังมาก
ส่งพลังอย่างยิ่งครับ ในโลกของสตาร์ทอัพ Deep Tech ที่ต้องเผาเงินทุนมหาศาลไปกับวิจัยที่ยาวนาน การสร้าง milestone หรือหมุดหมายความสำเร็จที่จับต้องได้ และสื่อสารง่ายแบบนี้สำคัญอย่างยิ่งต่อการระดมทุนในรอบต่อไป
ค่ะ
มั่น และอาจจะทำให้การเจรจาระดมทุนรอบใหม่ของพวกเขาง่ายขึ้นด้วย
มันยังเป็นการส่งสัญญาณไปถึงคู่ค้าในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ อย่างบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ หรือแม้แต่ Microsoft ที่มีข่าวว่าได้ทำสัญญาซื้อไฟฟ้าล่วงหน้าจาก Helion ไปแล้ว
ถูกต้องครับ การมีลูกค้ารายใหญ่อย่าง Microsoft มารอซื้อไฟฟ้าที่ยังผลิตไม่ได้ด้วยซ้ำ มันคือการยืนยันความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งมาก
ค่ะ
การประกาศความสำเร็จครั้งนี้ก็เหมือนกับการไปบอก Microsoft และลูกค้ารายอื่น ๆ ว่า สิ่งที่คุณเดิมพันไว้กับเรากำลังจะกลายเป็นจริงเร็วกว่าที่คิด มันช่วยรักษาโมเมนตัมทางธุรกิจ และดึงดูดบุคลากรเก่ง ๆ ให้เข้ามาร่วมทีมได้อีกด้วย
เข้าใจเลยค่ะ ภาพรวมทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่ง ตั้งแต่ฟิสิกส์ของพลาสมาไปจนถึงกลยุทธ์ทางธุรกิจเลย งั้นก่อนที่เราจะไปถึงช่วงสุดท้าย เรามาลองสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันอีกสักครั้งดีไหมคะ
ดีเลยครับ
ข้อแรกเลยคือความสำเร็จของ Helion Energy ในการสร้างพลาสมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านองศาเซลเซียส นี่ไม่ใช่แค่สถิติใหม่ แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ที่สำคัญว่า แนวทางเทคโนโลยีของพวกเขากำลังมุ่งหน้าสู่ Sweet Spot
ครับ หรือจุดที่การผลิตไฟฟ้าจากฟิวชั่นจะคุ้มค่าทางในเชิงพาณิชย์ได้จริง
ข้อที่ สอง คือความเหนือชั้นของเทคนิคการผลิตไฟฟ้าที่เรียกว่า บีบแล้วปั่น
ใช่ครับ
ซึ่งการแปลงพลังงานจากฟิวชั่น เป็นกระแสไฟฟ้าโดยตรง ไม่ต้องผ่านระบบกังหันไอน้ำที่ซับซ้อน นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โรงไฟฟ้าฟิวชั่นมีขนาดเล็กลง และมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้
และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ
นี่คือสมรภูมิธุรกิจ Deep Tech ที่ดุเดือด โดยมีผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Commonwealth Fusion System และ ที เอ อี Technologies ที่มีแนวทางเทคโนโลยีที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การประกาศความสำเร็จของ Helion จึงเป็นเหมือนการยิงปืนใหญ่เพื่อส่งสัญญาณสร้างความได้เปรียบในสงครามครั้งนี้
สรุปได้ครบถ้วนเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำเราไปสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจมาก เมื่อเรามองภาพใหญ่ว่าเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบอย่างพลังงานฟิวชันนี้กำลังถูกเร่งให้เกิดเร็วขึ้น
ครับ
ไม่ใช่โดยโครงการของรัฐบาลขนาดใหญ่แบบในอดีต แต่โดยการแข่งขันอันดุเดือดของบริษัทสตาร์ทอัพที่ได้รับการสนับสนุนจากเงินทุนเอกชนมหาศาล
ใช่ครับ น่าคิดต่อจริง ๆ อืม ลองจินตนาการดูนะครับว่า อะไรคือข้อดีและข้อควรพิจารณาของการที่เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเช่นนี้ ถูกพัฒนาขึ้นในสมรภูมิธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงเป็นตัวขับเคลื่อน แทนที่จะเป็นการพัฒนาโดยสถาบันของรัฐ หรือความร่วมมือระหว่างประเทศเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
การแข่งขันที่มุ่งเอาชนะกันนี้จะเร่งให้เทคโนโลยีสำเร็จเร็วขึ้นจริงหรือ หรือมันจะนำไปสู่การสร้างกำแพงทางสิทธิบัตร และการกีดกันทางเทคโนโลยีที่สุดท้ายอาจทำให้การเข้าถึงพลังงานสะอาดนี้ไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรจะเป็น เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิดตามไปพร้อมๆ กับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เลยครับ